สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกจะมาพูดถึงศัพท์คำหนึ่งนะคะ เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนี่แหละนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นศัพท์ที่แปลกเราเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะคะ เผื่อนะคะใครมาเที่ยวที่ต่างประเทศหรือว่าที่สกอตแลนด์นะคะแล้วเกิดได้ยินคำนี้ขึ้นมานะคะ จะได้ไม่ต้องสงสัยหรือว่างงนะคะ หรือว่าเอาไปเป็นทางเลือกในการใช้ชีวิตในต่างประเทศก็ได้นะคะ ศัพท์วันนี้ก็คือคำว่า open a tab อ่าถ้าให้ทุกคนทายนะคะ open a tab มันแปลว่าอะไรคะ เออ อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ ให้เวลา ห้า วินาที เอาอย่างนี้ open a tab เนี่ย มันไม่ใช่ tap นะคะ มันเป็น tab open a tab เนี่ย คือว่าเป็นการเปิดบิลนะคะ มันเป็นศัพท์ทางบัญชีนะคะ เป็นศัพท์ในผับในบาร์นะคะ ผับบาร์ที่นี่มันก็จะเหมือนสถานที่ที่ไป drink นะคะ ไปดื่มกันนะคะ ไม่ค่อย ไม่ใช่ผับหรือว่าบาร์เหมือนบ้านเรานะคะ ผับเนี่ยจริงๆมันแปลว่ามันมาจากคำว่า public house แปลว่าทุกคนสามารถที่จะไปรวมตัวกันที่นั่นแล้วเพื่อพูดคุยแล้วก็ดื่มกินกันนะคะ มันไม่ใช่ผับบาร์ที่จะมาเต้นกันเหมือนที่เมืองไทยหรือว่าเปิดเพลงดังๆแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ก็คือแค่มีเบียร์มีบาร์นะคะ มีเบียร์มีเหล้ามีบาร์ตั้งอยู่แล้วเราก็ไปนั่งทานกับเพื่อนดื่มกับเพื่อนเพื่อจะพูดคุยกันแบบนั้นนะคะ เหมือนร้านอาหารบ้านเรานี่แหละธรรมดา แต่ว่าบางผับเนี่ยก็จะมีอาหาร บางผับก็อาจจะไม่มีนะคะ แต่ถ้ามีอาหารก็จะไม่ได้มีอาหารหลากหลายเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรานี่จะเน้นกินนะคะ แต่ที่นี่ก็จะเน้นนั่งคุยนั่งดื่มนะคะ วัฒนธรรมที่นี่นะคะ เวลาที่เรามากินมาดื่มในผับเนี่ย เราอะปกติแล้วเราสั่งเครื่องดื่มอย่างหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จ่ายเลยนะคะ เราเดินไปสั่งที่บาร์นะคะ แล้วเราก็ชำระเงินเลย แล้วเราก็รับเครื่องดื่มมา แล้วก็นั่งที่โต๊ะนะคะ เราก็กลับไปที่โต๊ะเพื่อไปคุยกับเพื่อนกับฝูงแบบนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราสั่งอาหารนะคะ เราก็ยังต้องจ่ายเงินเลย แต่ว่าเขาก็อาจจะบอกว่าเออให้ไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ถ้าเพราะว่าอาหารมันต้องใช้เวลาทำใช่ไหมคะ เขาก็จะไปเสิร์ฟ แต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ย เขาก็แค่กดแล้วก็เอามาให้เราเลยนะคะ เราก็จ่ายเงินเลย รับกลับไปที่โต๊ะเลย จะสั่งหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วก็แล้วแต่นะคะ จะสั่งเผื่อเพื่อนหรือจะว่าสั่งคนเดียวก็ได้นะคะ แต่วัฒนธรรมที่นี่ก็คือตัวใครตัวมันนะคะ ก็สั่งของใครของมันนะคะ เราอยากจะดื่มอะไรเราก็ไปสั่งของเรา ยกเว้นว่าเราจะเอ่อสั่งให้เพื่อนนะคะ เขาก็อาจจะเรียกว่า round นะคะ ก็คือเหมือนสมมุติเราไปกับเพื่อนสามคนแบบนี้นะคะ รอบแรกนะคะ เราเป็นคนจ่ายนะคะ รอบสองก็เป็นเพื่อนจ่ายทั้งวงนะคะ รอบสามก็จะเป็นเพื่อนจ่ายทั้งวงเหมือนกัน ก็หมายความว่าจ่ายคนละรอบนะคะสำหรับทุกคน แต่ว่า ง่ายๆนะคะ โดยส่วนมากก็คือจ่ายของใครของมันแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีวิธีการจ่ายแบบ open a tab เหมือนกันนะคะ open a tab ก็คือถ้าเราพูดก็คือเปิดแท็บ แต่เราจะรู้สึกว่าเหมือนเปิดก๊อกน้ำเนาะ เออ เวลานกได้ยินครั้งแรกนะคะ นกก็คิดว่าเปิดก๊อกน้ำอะไรนะคะ ก่อนที่นกจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ นกจะขอเล่าประสบการณ์ตัวเองก่อนนะคะ คือนกอ่ะเคยไปทานอาหารกับเพื่อน แล้วเราก็ไปสั่งอะไรเพิ่มนะคะ จำไม่ได้นะคะ ทีนี้เขาก็บอกเราว่าเราไม่ต้องจ่ายนะ เขาอ่ะเปิดแท็บไว้นะคะ นกก็ไม่เข้าใจค่ะว่าอะไรคือเปิดแท็บ นกก็จินตนาการไปแล้วนะคะ ตอนที่เขาพูดแท็บเราจินตนาการไปถึงก๊อกน้ำในห้องน้ำ แต่มันไม่ใช่อย่างที่นกคิดแน่นอน ตอนนั้นเราก็คิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ต้องจ่าย แต่ไอ้คำว่าเปิดแท็บเนี่ยเราไม่เข้าใจนะคะ เราก็เลยถามเขานะคะ ปรากฏว่ามันคือเป็นการที่เราไปนั่งในผับนะคะ แล้วเราก็สั่งอะไรทุกอย่างก่อน เหมือนเป็นการกินก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลังแบบนั้นนะคะ นี่คือการเปิดแท็บนั่นเองนะคะ นี่คือประสบการณ์นกครั้งแรกที่ได้ยินคำว่า open a tab นะคะ แล้วก็ถึงเข้าใจนะคะ คือ tab ที เอ บี ไม่ใช่ ที เอ พี นะคะ มันจะเป็นการนิยมสำหรับแบบบริษัทนะคะ หรือว่าการไปเป็นกลุ่มเป็นทีม แล้วเราพาเพื่อนไปฉลองสังสรรค์นะคะ หรือว่าบริษัทพาพนักงานไปเลี้ยงแบบนี้นะคะ บริษัทก็จะบอกว่า open a tab นะคะ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้กินไปก่อนนะคะ แล้วบริษัทก็จะจ่ายทีหลังทีเดียวว่าเป็นเงินเท่าไหร่ แบบนี้นั่นคือการนี่นั่นคือเรียกว่า open a tab นะคะ แล้วถ้าคุณอยากจะเปิดแท็บสำหรับตัวคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะบอกเขาว่าเออเราขอเปิดแท็บนะคะ เราก็จะสั่งอะไรเราก็สั่งนะคะ แล้วเราก็ไปจ่ายตอนที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ หรือเราจะบอกว่าเราเปิดแท็บนะคะ ในชื่อเราปุ๊บ แล้วเราก็จะบอกว่าเออคนที่จะสั่งเข้าบิลเราได้เนี่ย ก็คือในกลุ่มนี้ทั้งโต๊ะอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลือกได้นะคะ แล้วมันก็จะมีวิธีอย่างเช่น อันนี้ก็ต้องเป็นแล้วแต่บาร์นะคะ แล้วแต่ผับ คือบางผับก็อาจจะให้คุณเนี่ยเอาการ์ดไว้เป็นการันตีนะคะ เอาทิ้งการ์ดไว้นะคะ เขาก็จะไม่ได้เอาการ์ดคุณไปใช้หรอก แต่ว่าเป็นการการันตีว่ากินเสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่หนี <laughs> อย่างนี้นะคะ แล้วพอเราสั่งเรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้ว เราต้องการจะชำระแล้วเนี่ย เขาถึงจะเอาการ์ดเราเนี่ยไปชำระ แล้วก็เป็นบิลทั้งหมดเลย อย่างนี้นะคะ หรือบางผับเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีแบบชำระเงินล่วงหน้าก่อนเป็นประกันแบบนี้นะคะ อย่างเช่นอาจจะชำระ สามร้อย ปอนด์ไว้ก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเรากินไปเท่าไหร่ เราก็จะหักล้างกันไปแบบนี้นะคะ และเราก็สามารถที่จะบอกพนักงานได้นะคะว่าเออช่วยบอกด้วยนะว่า ยอดมันถึงนี้แล้วนะคะ อาจจะบอกเขาว่า เฮ้ย ถ้าถึง หนึ่งร้อย ปอนด์นะ ก็ช่วยบอกฉันหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ เราจะได้ เอ่อ ค่อยๆดื่มอย่างนี้นะคะ เราจะได้คอยระวังเรื่องจำนวน เราสามารถที่จะคุยกับทางร้านได้เลยนะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะ คือคำว่า open a tab นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นกนะคะ แล้วคราวหน้าก็จะมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ